นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกข้าวโพดแบบยกร่องนะครับ ปลูกใส่ในร่องมันเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำไปตามร่องมันนะครับ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับพี่น้องที่จะปลูกข้าวโพดนะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ ต้นนี้ข้าวโพดเพิ่นได้อายุประมาณ 1 เดือนครับพี่น้อง 1 เดือนนะครับ เพิ่นใช้พันธุ์แปซิฟิก 339 นะครับ เกิดเสมอก็ดีแฮงนะครับพี่น้องนะครับ เบิ่งต้นข้าวโพดเพิ่นนะครับ มกงามดีแฮงครับผม เขียวแหล่ดีแฮงครับพี่น้อง การให้น้ำแบบนี้เพิ่นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งให้เทื่อหนึ่งครับ บ่ได้ให้ดูนะครับ ต้นนี้เพิ่นว่ามันก็บ่ได้ลงทุนพวกท่อพวกหยังหลายนะครับ ก็เฮ็ดแต่ร่องมัน การยกร่องก็ใช้รถไถน้อยเฮานะครับ ยกร่องมันนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้มานะครับ ถือว่าปลูกได้งามนะครับ แปลงนี้นะครับ ปลูกได้ค่อนข้างงามนะครับ นี่เบิ่งต้นข้าวโพดเพิ่นพี่น้อง เบิ่งทางนี้ก็ได้นะครับ เบิ่งแถวมันครับพี่น้อง โอ้ย นี่ อายุ 1 เดือนนะครับ แปซิฟิก 339 นะครับ นี่ ปล่อยน้ำใส่ร่องมันเลยนะครับพี่น้อง มีต้นน้อยต้นใหญ่สลับไปคือกันนะครับ แต่ว่าภาพรวมถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าปลูกได้ดีนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เพียงให้ระบบน้ำแบบนี้นะครับ น้ำถามว่าเปลืองบ่ มันก็เปลืองอยู่ครับพี่น้องนะครับ ไผสิเฮ็ดระบบนี่ต้องน้ำพอเนี่ยนะครับ อยู่นี่เพิ่นบ่มีเจ้าอื่นมาแย่งน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกเจ้าเดียวเลยนะครับ น้ำเพิ่นก็เลยพอนะครับ ถ้าบ่พอช่วงออกฝักเนี่ย ฝักมันสิบ่สมบูรณ์ครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นว่า รับประกันหายห่วงครับ น้ำพอคู่ปีนะครับผม นี่เพิ่นก็เฮ็ดได้แบบระบบน้ำแบบนี้มานะครับ 5-6 ปีแล้วก็ใช้ระบบน้ำแบบเดียวมาเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ของการให้น้ำข้าวโพดนะครับ พี่น้องก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ การให้น้ำระบบปล่อยตามร่องนะครับ ปล่อยตามร่องไปเลยนะครับ เอามาฝากพี่น้องครับ เป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้ศึกษานะครับ สำหรับผู้ที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ โอเคครับ พ้อกับพี่น้องสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ